ไม่ได้มีแค่ Joystickthai ศูนย์รวมอุปกรณ์ gaming gear ส่งรวดเร็วทันใจแน่นอนครับ เปิดการ์ดลุ้นลายเซ็นทั้งนักบาสและนักบอลได้ที่ Panini Thailand Store ขายแยกก็มีนะเฮ้ย ลิงก์ด้านล่างครับ ถ้าจะเลือกซื้อโค้ดเกมแท้ราคาถูกต้อง Store Top Up แอดไลน์มาที่ @StoreTopUp หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ตำนานแมนยู3 step ครับ ซึ่งของแม่งเหมือนกันแต่ขึ้นราคาไปเรื่อยๆ ผมเอา step เดียวแล้วกันนะ step เดียวก็ 125,000 cash แล้วชิบหาย มีลุ้นอย่างเดียวครับ ที่เหลือก็เรียกว่าเกลือแล้วกัน ซื้อ เกมนี้เก็บไปเพื่อความเป็นระเบียบครับ โอเคตำนานแมนยู ก็มีอยู่ 7 ตัวครับ ดูราคาก่อน ถ้าได้ตัวนี้ก็คือ อภิมหาเจงครับ ตัวนี้เท่าทุนครับ ที่เหลือกำไรหมดเลยครับ ตัวที่จะเป็นกำไรเนี่ยดู 1 2 3 4 5 ตัวครับ ถ้าได้พอสโคมาคือโคตรคุ้ม เอานะ นิกิบัตอยู่อันดับ 3 ครับ กูว่าไม่ได้แม่งหรอกนิกิบัตเนี่ย มา ไม่ไปแจมทอกับบาฟุตบอลเหรอเนี่ยวันนี้เดี๋ยวค่อยคุยเรื่องนั้นครับ เอานี่ก็ให้รอดก่อนครับ คลิปนี้สำหรับคนดู YouTube ก็จะแบบสั้นสั้นครับสั้นสั้นเพราะแม่งแค่ใบเดียวครับ คันนักเตะแมนยู legend 7 ชื่อครับ พร้อมแล้วก็ 3 2 1 กด โอ้ย เท่าทุนครับ กลางๆเลยนะเฉียดนิกกี้บัตรไปนิดเดียวครับ น่าจะมีคนเปิดเยอะหรือเปล่าไม่รู้นะสำหรับ แอนดี้โคครับ 1,400อย่างเงี้ย นี่มันเริ่ <laughs> มจะปล่อยราคาต่ำกันแล้วนี่หว่า โอ้โหงั้นผมปล่อยต่ำไปก่อนเลยครับ เพราะว่าแนวโน้มแม่งคงต่ำกว่านี้ ใครอยากได้ครับ ก็เมื่อกี้เปิดตำนานแมนยูใช่ไหมกลัวคลิปมันจะสั้นไปครับ ไหนๆแม่งให้ MP มา แล้วก็ใช้อีกประมาณ 15,000 cash LP ก็ไม่รู้ได้อะไรครับ ซื้อไป กลัวคลิปมันจะสั้นไปไง จัดให้ครับ ใบเดียวรู้เรื่อง LP World Best World Legend ครับ ก็น่าจะเกิน 100M แล้ววะ มา 3 2 1 กด
เออหนุกดีว่ะ
น่าจะเกิน 100M ครับ